เอาอะไรคะพี่ เสื้อคอปก oversize ป้ายจับมือไหม เสื้อโปโลอะอะไร สวัสดีค่ะ โอนก็ได้ค่ะ
เลขบัญชีค่ะ
เลขโอนเอานี่ โอ้พี่ไม่ทำป้าย
หุย ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สนใจรับคุณพี่รับรุ่นไหน
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
2,900 2,900 คนถามเยอะแล้วนะ
สวยมากเลยอ่ะถูกตัดป้าย
อะไรอ่ะ
โอเค
ได้รับเงินดิจิมอนแล้วอย่าลืมโกดังผ้าสายส่งนะคะ จ้า อะไรเนี่ยมีคนมาแซวเราอ่ะแสดงว่าติดตามเราในบ้านฟ้าด้วย เปิดงานกางเกงสเวตเตอร์ค่ะ พี่อ่านเจอ <laughs> พี่แอบไปอ่านที่แคร์โพสต์มาใช่ไหมใครได้เงินดิจิมอนแล้วอย่าลืมมาซื้อของโกดังกันนะ เสื้อไซส์ใหญ่ผู้หญิงพี่ไปหรือยังไปที่หน้าช่องแคร์หรือยัง ไปที่หน้าช่องแคร์หรือยังคุณพี่ไปที่หน้าช่องได้เลยนะใครมีช่องทางการติดต่ออยู่นะ อันนี้แค่เปิดกางเกงสเวตเตอร์ให้นะคะเผื่อใครรอนะช่วงนี้เริ่มขายดีแล้วพี่วันนี้ออกหลายลูกนะ เกงสเวตเตอร์นะ ใช่ค่ะ มันไม่แจ้งเตือนหรอคุณพี่เลยมาเจอกันในนี้อ่ะ ในนู้นไม่แจ้งเตือนใช่ไหม อุ้ยป้ายห้อยนี่วันนี้เปิดกางเกงสเวตเตอร์ให้นะคะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยตอนนี้ หาได้หรือเปล่าไม่รู้นะรถ งานดีอ่ะลูกค้า ไปมาแล้วได้ไปมาแล้วก็ทักแชทมาได้เลยคุณพี่ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ สวยนะป้ายส้ม ลูกนี้คือป้ายส้มจ้ะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยกางเกงสเวตเตอร์นะเกงขายาวนะคะ โอเคเหรอ คัดหัวมาโชว์ลูกค้าเลย บางตัวเป็นขาจ้ำเนี่ยใส่ลำลองได้เลยพี่ คัดขายยังไงก็กำไรค่ะ
ไม่เอาไม่ใช่เจ๊เท่าไหร่ราคาอายุ
ใส่แม่หน้าเรียวก่อน ตัวธรรมดามาก่อน เนี่ย พี่ สวยนะ งานใช้ได้นะคะ คัดเอาพี่กระสอบหนึ่งอ่ะ มันจะได้อยู่ประมาณ120ตัวบวกลบได้เลยนะคะ อุ้ยมัดย้อม มัดย้อมสวยอะทุกคน บางตัวมันเป็นเชือกนะพี่ พี่สามารถปรับรูดไซส์ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ปรับไซส์ได้ ถ้ามันเป็นเชือกเนี่ย สวยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแบบพื้นๆ สีคลุมโทนนะคะ ใส่ง่ายๆ เนี่ยตัวนี้ก็มีเชือก มีเชือกปรับได้ บางคนชอบนะ มีเชือก แนะนำให้เอาไปซักไปรีดคุณพี่ แนะนำเอาไปซักรีดนะจ๊ะ ขายดีอ่ะคุณพี่กางเกงสเวตเตอร์อ่ะ อุ้ยทำไมมันหล่อจังเลยอ่ะตัวเนี้ย ใครรับรีวิวแจ้งได้นะ อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ ดูลายใกล้ๆค่ะ เห็นไหม สวยนะพี่ อันนี้ก็เป็นหัวได้เลย อุ้ยดูดิ โอ้โห โปโลหล่อๆเลยครับ เอออันนั้นเลยโปโล คุ้มมากเนี่ยพี่ ไอเป็นมัดย้อมอย่างเงี้ยน่ารักเนาะ นี่ก็เป็นหัวผ้าได้ อุ้ยแก๊ป แก๊ปสวยมากทุกคน ฮาเล่เข้าบ้านเลยนะฮาเล่นะ นี่ สวยๆเลยพี่ ไปคัดไปแยกยังไงก็กำไรเนี่ย โอ้ดูสีดิ สีแจ่มๆเลยครับ เมื่อกี้ไปอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้อยู่ที่ไหนอยู่กับแพทปะ แกปอีกหนึ่งจ้า ราคา 2,900 นะ 1,700 ก็มีนะพี่ 1,700 ก็มี แต่ว่ามันจะไม่ได้สวยเท่านี้นะ นี่ เห็นไหม กางเกงสเวตเตอร์ กางเกงขายาว กางเกงลำลอง อย่างเงี้ยพี่เล่นได้เลย ตัวนี้เป็นลีค่ะ รับได้นะ ใครชอบกระสอบนี้คือรับได้เลยนะจ๊ะ ตัวธรรมดามาด้วยพี่เมย์ อุ้ยดูดิ สวยๆเลยเนี่ย มาคุณพี่ ขายดีอ่ะ เกงสเวตเตอร์ วันนี้ก็ออกหลายลูกนะ โพสต์รูปไปลูกค้าเห็นก็สั่งกันหลายคนอยู่ ขาจ้ำตัวนี้เป็นขาจ้ำน่ารักมากเลยอ่ะ เท่ๆเลยคุณพี่ ขาจ้ำส่วนใหญ่ก็จะสีพื้นๆแบบนี้ค่ะ
มาเก้าอี้มาปะ อืม พัดมาแทน เก้าอี้เหรอ
ก็นี่
นี่เหรอแบบนี้เหรอ ให้เธอนั่งไงเธอส่งให้เจ๊ไงนี่มันเป็นแบรนด์เธอ
เรามา เรามาเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมันไม่ได้หรอก
ที่แบบยังแต่
ใช่ไหม
ใครจะรับรับได้เลยนะคุณพี่นะ
ไอ้กินเพิ่มฉันหรือเปล่า
เฮ้ย
ส่งของวันเสาร์ น่าพรุ่งนี้วันเสาร์
เอาไปอีกสิ
ส่งได้ก็จะส่งที่
วันเสาร์
ตึกๆแล้วไม่พรุ่งนี้วันเสาร์
เหงาทุกที วันเสาร์จะเหงาได้ไง
ไม่เด็กวันเสาร์ อ่าพี่แม่เอาห่อของเพิ่มหน่อย
เอาอะไรที่บอกไว้
ผ้า ผ้าร่มส้มหนึ่งกางเกงกีฬา oversize หนึ่ง
ทำให้เรื่อง
อืมกางเกงกีฬา oversize หนึ่ง โหเนี่ย เธอดีดิ
แสงไม่สวยแต่ของสวยนะพี่
งงมากแม่ทุกวัน ขึ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยฉันน่าจะต้อง ชุดผสม
เอามาบ้าชุดกันฝนอะ
อืม
เอามาป่ะ
อุ้ย อือหือ
คัดสวยๆ
หาพัดลมก่อน เมื่อกี้ไปขายของมาพี่ร้านหน้าร้าน
แล้วมีรถรับยังไม่รู้นะ
อืม
ฮะ
ไม่มีมา ถ้าเป็น ไม่มีใครตกมาของคนนี้
มา กางเกงสเวตเตอร์สินค้าขายดีเลยคุณพี่จ๋า มาจ้ามาจ้าใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยรีวิวส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งนะคะ ส่วนใครรับกระสอบใหม่ก็แจ้งได้เลยนะคุณพี่มาเลยช่วงนี้กำลังขายดีนะคะกางเกงสเวตเตอร์ขายาวค่ะป้ายส้มสวยๆเลยคุณพี่โอ้โหตัวแรกก็แชมป์เลยจ้า หล่อมากตัวเนี้ยเป็นงานคลาสไซส์เลยนะพี่ๆนะ อะไรนะ
Cotton On แบรนด์เหมือนกัน
แบรนด์ Cotton On อะ
ดีนะผ้าดีนะ
ผ้าดีผ้านุ่มนะคะเป็นงานคลาสไซส์นะคะใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยค่ะคุณพี่จ๋า แม่สวยๆเนี่ย ไปคัดนะพี่นะ1กระสอบได้ประมาณ120ตัวบวกลบคุณพี่คัดเอาแบบว่าไม่ต้องเยอะก็ได้คัดเอาหัวผ้าก็พอนะคะคุณพี่จ๋าโอ้โหยูนี้มาได้ไงก่อนแม่โอ้โหแล้วเป็นแบบผ้าดีมากอะยูนี้ตัวเนี้ย ยูนี้ผ้าดีมาก ทุกคนอุ๊ยแก๊ป สวยมากค่ะคุ้มนะลูกหนึ่งใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะพี่ๆจ๋า เนี่ยอุ๊ยแก๊ปอีกแล้วค่ะเห็นไหมตัวไหนสวยๆนะคะทรงสวยดีไซน์สวยงานแบรนด์คุณพี่ก็คัดแยกทำกำไรได้อีกทีนะโอ้โห โปโลอย่างหล่อเลยอะ คุณพี่ อยู่ไหนเนี่ย นี่ โปโลหล่อๆเลยครับผมโอ้โหงานดี งานดีอันนี้ด้านนะงานดีนะคะคุณพี่นี่ โอ้โห
NBA
โอ้โห NBA หล่อๆเลยอะ 2,900 คุ้มมากๆนะคะ งาน US 45 กิโล 120 ตัวบวกลบได้เลยพี่จ๋า กระสอบหนึ่งใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคัดเอาแต่ตัวสวยๆพอพี่ตัวไหนไม่สวยเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ทิ้งไปเลยค่ะแชมป์ค่ะแชมป์หล่อๆอย่างเงี้ยเราก็ทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยนะอุ๊ย แก๊ปมาอีกแล้ว3ตัวแล้วเนี่ยแบรนด์มีให้ลุ้นทุกลูกนะ ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบเลยจ้าคุณพี่ แชมป์มาอีกแล้วจ้า โอ้โหพี่เห็นไหมใครจะสั่งนะคะรีบสั่งกันได้เลยโอ้โห CK
อยู่ที่ขาเธอข้างหลัง
CK หล่อๆเลยอ่ะทุกคน สวยๆเลย CK อีกแล้วค่ะคุณพี่จ๋า พวกเนี้ยเป็นงานหัวผ้าที่เราสามารถทำกำไรได้นะคะ นี่ Playboy สวยๆอีกแล้ว บางตัวเป็นขาจ้ำเนี่ยพี่จ๋า ขาจ้ำอีกแล้ว ขาจ้ำสวยๆก็แยกทำกำไรได้นะบางคนชอบนะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยพี่ในกระสอบคุ้มมากนะคะ
Star Wars
ใช่ปะโอ้โห หล่อๆเลยค่ะพี่จ๋า Star Wars หล่อๆเลยอะทำกำไรได้ดีนะหัวผ้านะคะ80 100พี่จ๋างานสวยๆนะ ตัวไม่สวยขาย20 30ขายไปได้เลยนะ
นิว
เรากำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วคุณพี่ นิวค่ะ NB หู NB หล่อๆเลยขาจำด้วย สีขาวก็สวยนะเห็นไหม วันนี้ก็ขายดีนะพี่กางเกงสเวตเตอร์นะคะ เอาละต้องช่วยกันแล้วแหละ มืดละ
รีบอก
นี่ เอามาวาง <coughs> วางบนนี้ได้เลยนะ โย
รีบอก
โอ้โหสวยจัง สีนี้สวยจังอะไรคัดแบรนด์ไปให้น้องวางเลยก็ได้ตรงนี้
ต้องไปพูดในเช้าแล้วมั้งหนู
สวยๆเลยพี่
อืม ไม่มีใครรับงานเลย
เอานะใครรับรีวิวได้นะได้ทุกตัวเลยนะพี่ งานค่อนข้างสะอาดนะเปื้อนเสียมีบ้างนะคะ เอาไปซักเนาะ
อืม
อันนั้นส่งไปที่จันสว่างแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้
พี่เขาไปสั่งมา
ใส่ทั้งชายทั้งหญิงได้เลย
น่ารักนะพี่ผ้านิ่มใส่สบายมากๆนะคะCK นะ แล้วออก CK หลายตัวมากเลยอะ
CK 3 ตัวแล้วเนี่ย
CK อะผ้าดีมาก
CK 3 ตัวละ ผ้ามันดีบางตัวเป็นขาจำน่ารักมากเลยอะ5ส่วนก็ปนบ้างนะแต่ว่าน้อย <coughs> ไปคัดไปแยกเอาพี่ มีเล็กมีใหญ่เลยราคา 2,900 นะคะ 2,900 งานกางเกงสเวตเตอร์ค่ะพี่ เกงสเวตเตอร์กางเกงขายาวนะคะ ชายใส่ได้หญิงใส่ได้เลยเนี่ยมี5ส่วนปนบ้าง
H&M ตัวนี้แพงอะ
หล่อปะ
แพงอะเธอซื้อตั้ง690 790นะพี่ในช็อปอะ
เออ จริงซื้อมาแล้วค่ะ
อืมหนูก็ซื้อ
ใส่ไปเชียงราย
ยังใส่อยู่เลยทุกวันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วอะ2 ปี
แต่ไซส์ขยับ
อืม
พี่อาจจะดูผ้าไม่สวยแต่ว่ามันมืดไงมันแบบแต่งานดีนะ
จริง มืดมาก ตอนนี้ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยนะแคปเลยนะ อยากให้แคป อุ้ยตัวนี้ผ้าดีอ่ะค่ะจ๊ะ สีดำอ่ะเยอะ อุ้ยก็น่ารัก เอาไปซักมันถึงจะสวยลูกค้า
ตัดเก็บขุยด้วยนะพี่ ไองานที่ขึ้นชื่อว่าสเวตเตอร์แนะนำให้ซื้อเครื่องตัดขุยมาตัดเลย ไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อก็ตามนะคะ ตัดขุยเลยพี่ผ้าใหม่ขึ้นแน่นอนค่ะ อะไร H M จ้า เห็นไหม สว
แล้วคือผ้านุ่มนะ
ย ผ้าดีมากอะ ผ้าดีมากทุกคน
เก็บไป ทิ้ง
ไป
น้องน้องกำลังเรียน
เราไปดูกันเลยคุณพี่นี่ เก็บอะไรก็ได้เลย แปะหัวไว้เลยเหมียว
เก็บทำไม ทำอะไรเนี่ย ค่ะเป็นจำเนี่ย
ขาจำน่ารักมากเลยเนาะ
อืม
พี่ดูแบรนด์นี่ โหยแชมเปี้ยนกี่ตัวเนี่ย3เหรอ
อืม
แชมเปี้ยน Star Wars CK โอ้โหแก๊ปซี่เธอเอาสีดำออกไปหน่อย
ห้า โมนิว
ก็3 4ไง
อืม
แก๊ป4นิว อีก CK อีกโอ้ยพี่ ปังปังไม่ไหวใครรับรีวิวแจ้งได้นะ 2,900 บาทส่งฟรีเลยนะคะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงพี่จ๋าคุ้มมากๆเลย